สอบปากคำคนที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติม ดูแล้วเหนื่อย มาดูเรื่องดีๆกันบ้างดีกว่าที่มันชุ่มชื่นหัวใจคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
กลับมาตามคำเรียกร้องกับแคมเปญใหญ่แห่งปีจาก M150 เขาบอกว่า M150 ปลดหนี้ทุกชั่วโมง แคมเปญดีๆ แบบนี้นะครับ ไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดโอกาส แจกหนักแจกถี่ลุ้นปลดหนี้ตลอด 24 ชั่วโมง เรียกว่าเป็นการแจกทุกชั่วโมง ทุกวันสูงสุด 10,000 บาท แจกเพิ่มทุกวันหวยออกอีก 100,000 บาท แล้วก็แจกรางวัลใหญ่ 1 ล้านบาท รวมกว่า 2,000 รางวัล รวมมูลค่ากว่า 9 ล้านบาทนะครับ ผู้โชคดีคนต่อไปอาจจะเป็นคุณก็ได้ ร่วมลุ้นง่ายๆเลยแค่ add ไลน์แต้ม M @M150 กรอกรหัสใต้ฝาแล้วส่งสิทธิ์ลุ้นปลดหนี้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 มิถุนายนนี้นะครับ
ค่ะและก็นี่นะคะคือผู้โชคดีชั่วโมงนี้เลยค่ะคือคุณวรเชษฐ์นะคะจากจังหวัดกาญจนบุรีค่ะขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีในชั่วโมงที่ผ่านมาด้วยนะคะซึ่งทางด้านของ M150 ปลดหนี้ทุกชั่วโมงค่ะรีบด่วนนะคะส่งตอนไหนก็ได้ลุ้นรางวัลทุกชั่วโมงพลาดชั่วโมงนี้ก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นในชั่วโมงต่อไปประกาศผลทุกชั่วโมงค่ะที่ไลน์แต้ม M นะคะ @M150 แฟนเพจ M150 ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 มิถุนายน 2568 ค่ะ
นี่ฮะเศรษฐีคนต่อไปอาจจะเป็นคุณก็ได้ นะฮะชิงโชคส่งมากันได้แบบนี้นะ เขาแบบแจกหนักจัดเต็มจริงๆคุณผู้ชมแล้วพักแป๊บเดียวช่วงหน้าเขาบอกว่าไอ้คนนี้ไม่รู้มันคิดยังไงของมันบุกเข้าไปในร้านชำแล้วสิ่งที่มันทำกับคุณป้าเจ้าของร้าน
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมดูนะฮะ เข้าไปแล้วเอาขวดเบียร์ทุบหัวแกเลยสภาพนี้เลย
อุ้ย อุ้ย
มันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมาตามเต็มๆช่วงหน้าฮะ
ซองนี้จอยได้ทุก gen เล เลฉลองครบรอบ 30 ปี แค่สแกนหน้าซอง สุ่ม character และสะสมให้ครบก็แลกของรางวัลสุด cute ฟรี วันนี้ถึง 15 สิงหาคมนี้
ใหม่แอลลีน lactose free ดื่มอร่อยได้ทุกที่ทุกวัย ได้ประโยชน์แบบแอลลีน ดื่มเลย
วันนี้ Metal Sheet BlueScope Zacs อัปเกรดเวอร์ชั่นใหม่ให้คุณ เคลือบหนาขึ้น ทนนานขึ้น 30%ให้คุณเป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่มีความสุขขึ้น อัปเกรดความทนคุ้มค่ายาวนาน BlueScope Zacs
Pop of the Town กับ Yaris ATIV และ Yaris Popular People Car กับโปรพิเศษ ต่อที่ 1 ผ่อนเพียง 4,993 บาท หรือดอกเบี้ย 0%ต่อที่ 2 ฟรีชุดแต่ง Lusso หรือฟรีประกันภัยชั้น 1 วันนี้ถึง 30 เมษายนนี้ที่โชว์รูมโตโยต้า
ยาหม่องตราถ้วยทองใช้บรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ แมลงสัตว์กัดต่อย วิงเวียนหน้ามืดทาถูทาถูยาหม่องตราถ้วยทองทาถูง่ายๆได้ทุกเจ็บ ยาหม่องตราถ้วยทอง
เสียวฟันแบบนี้ยาสีฟันธรรมดาอาจไม่พอ ต้องนี่เลย Sensodyne Multi Care ด้วย 3 พลังช่วยปกป้องฟัน ช่วยลดการเสียวฟัน ลมหายใจหอมสดชื่น ครบคุ้มด้วย 3 พลัง ใช้ได้ทุกวัน ใหม่แอลลีน lactose free ดื่มอร่อยได้ทุกที่ทุกวัย ได้ประโยชน์แบบแอลลีน ดื่มเลย
สนับสนุนโดย CP Extra ผู้ดำเนินธุรกิจแมคโครโลตัสศูนย์รวมอาหารและสินค้าคุณภาพ
ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูต้นตีนเป็ดที่ชลบุรีถามว่าต้นตีนเป็ดมันเป็นยังไง
ทำไมหรอ
ต้นตีนเป็ดที่เนี้ยเขาบอกมันมีอาถรรพ์อยู่ตรงนี้มา 20 ปีแล้ว ปีที่แล้วเนี่ยทำคนเสียชีวิตไปแล้วนะคะ แล้วล่าสุดเนี่ยอีกหนึ่งรายเพิ่งจะเสียชีวิตไปเขาบอกว่าต้นตีนเป็ดตรงเนี้ยกลางคืนกลิ่นมันจะหอมหวนเหมือนกับกลิ่นธูปล่าสุดมีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งตกลงคลองไปสุดท้ายเสียชีวิตคุณผู้ชมไปดูภาพกล้องวงจรปิดค่ะ
คุณผู้ชมครับพาไปดูต่อเลยที่จังหวัดชุมพรเขาบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเดินโตเต๋มาเหมือนกับจะมาซื้อของที่ร้านชำแล้วจอยคุณผู้ชมลองดูภาพนะจากกล้องวงจรปิดนะ
ค่ะ
เขาก็เดินมาเหมือนลูกค้าปกตินี่แหละ พอถึงที่ร้านเท่านั้นอะลายมันออกคุณผู้ชม ดูนะฮะ เดินมานี่ก็เหมือนลูกค้าปกติครับ
ก็ดูไม่มีอะไรเนาะ
ไม่มีพิษไม่มีภัยแล้วก็บอกให้ป้าเนี่ย จะหยิบของให้หน่อย
เฮ้ย
สักพักหนึ่งพอป้าแกเผลอมันคว้าขวดเบียร์แล้วก็ทุบหัวแกเลย
เฮ้ย เฮ้ย
ดูนะฮะ โอ้โหป้ากว่าจะพานี้น่วมโดนฟาดกำลังปิดล้อมไล่ล่ากันอยู่นะฮะแล้วพฤติกรรมเนี่ยคือชิงทองมันต้องทุบขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้น่ากลัวมากเลย
มาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งกลับเข้ามาในกรุงเทพมหานคร ควันหลงสงกรานต์อีกเหมือนกันคุณผู้ชมผู้หญิงคนหนึ่งเป็นสาวท้องแก่คือเอางี้เขาบอกว่ามีผู้หญิง คลอดลูกทิ้งเอาไว้ข้างถังขยะนะแล้วเด็กคนนี้ตายโดยที่แม่เนี่ยไม่รู้หายไปไหน
เฮ้ย
ดูนะฮะสภาพตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปเจอพ่อของเด็กเป็นใคร
อ๋อ สลดใจจริงๆนะคะคุณผู้ชม
โอ้
แต่สลับกันมาบ้างดีกว่าคุณผู้ชมที่อุดรธานีมีหัวขโมยไปขโมยเหล้าปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจับได้แล้วก็หนีนะคะบอกว่าไม่อยากติดคุกคุณผู้ชมดูช่วงจังหวะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องมีการนะคะปิดล้อมแล้วก็ไล่นะคะทางด้านของโจรคนนี้โอ้โหวิ่งแบบ
อารมณ์ชั่ววูบอาจจะไม่ทันยั้งคิด มาดูเรื่องนี้กันต่อเลยอันนี้ก็ขโมยเหมือนกันแต่ไม่ได้ไปขโมยพวกทรัพย์สินหินเจียเหล้าขาวของคนอื่นนะนี่ไปขโมยจากศาลเจ้าที่เจ้าทาง
เอ้า
คุณผู้ชมผู้ชายคนนี้ไปขโมยพวกน้ำแดงเอามาดื่มกินและไอ้พวกตุ๊กตาที่เอามาถวายศาลพระธาตุโพนทองหยิบและไปปาใส่รถของชาวบ้านเขา
เฮ้ยทำแบบนี้ไม่กลัวบาปเลยเหรอคะ
โอ้ไม่กลัวเลยแล้วดูนะฮะพอ น้ำแดงยังจะเอามาจิบดื่มยังออกคอแห้งเป่ามาก
อ๋อ อ่ะโอเค
แต่เขาเก่งนะเพราะว่าเป่าไม่ได้อย่างนี้เหมือนกันเพราะถ้าอุดไม่ดีเนี่ยลมมันจะออก
ลมไม่ออก มีฝีมือเป็นนักดนตรีได้เลยนะคะเอาคุณผู้ชมมากันที่กรุงเทพมหานครกันบ้างอุบัติเหตุเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแต่ว่าก็ต้องเตือนภัยกันนะเพราะว่ามีรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจจอดอยู่บริเวณริมข้างทางใครมันจะไปคิดล่ะรถจักรยานยนต์ขับมาแบบนี้ปรากฏว่ามันเป็นช่วงจังหวะพอดีพอดีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดประตูออกมาชนเข้าอย่างจังเลยค่ะ เป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
คุณผู้ชมไหนๆอยู่ภาคใต้พาไปดูที่อำเภอขนอมนครศรีธรรมราช สามหนุ่มสามมุมไปนั่งตกปลาไม่ได้อยู่ริมตลิ่งแต่อยู่ริมโขดหิน ลองดูจังหวะนี้น้ำมันขึ้นกลับฝั่งไม่ทันคลื่นลมแรง เดือดร้อนกันทั้งหมู่บ้านเลยคุณผู้ชมติดแล้วจากเรือก็กลับเข้าฝั่ง ปลอดภัยหมดฮะแล้วเขาบอกว่านี่คือบางทีน่าจะตกปลาเพลินแล้วช่วงนี้คลื่นลมแรงด้วย
คือจริงๆเนี่ยทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนมาหลายรอบแล้วนะเรื่องของพายุฤดูร้อนเตือนตั้งแต่ก่อนช่วงสงกรานต์หรือไหนจะเป็นช่วงสงกรานต์หลายคนบอกว่าโอ้ฝนตกหนักมากเลยหลังจากนี้มันจะหมดแล้วหรือยังยังไม่หมดนะคะเพราะว่าล่าสุดค่ะทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาออกมาเตือนนะคะในระหว่างช่วงวันที่17จนถึง26เมษายนนี้ค่ะหลังสงกรานต์อากาศจะกลับมาร้อนอีกครั้งหนึ่งฝนจะน้อยลงนะบริเวณประเทศไทยตอนบนแต่ว่ายัง
เพราะมันเป็นเขตติดต่อใช่ไหมแล้วน้ำป่าเนี่ยถ้าฝนมันตกบนภูเขาน้ำป่ามันจะหลากลงมาแน่ๆเลยคุณผู้ชมปรากฏว่ามีจริงๆเป็นเหตุที่มันต่อเนื่องกันในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ซึ่งโคราชปราจีนบุรีต่อเนื่องกันนะฮะปรากฏว่าฝนถล่มลงมาแล้วดินสไลด์เพราะมันอุ้มน้ำอย่างหนัก
ค่ะ
สไลด์ลงมาใส่นักท่องเที่ยวชาวฟิลิปปินส์เจ็บไป2คนนี่คือตอนที่ต้องแบกนักท่องเที่ยวลงมาจากป่านะฮะคุณผู้ชม
ไหวไม่ไหวบอกนะอย่างเงี้ย โอ้โหตอนนี้ปิดให้บริการไปก่อนนะคะชั่วคราวเนาะ
โอ้ คุณผู้ชมพักติดตามข่าวในพระราชสำนักแป๊บเดียวครับแล้วตามกันต่อทุบโต๊ะข่าวช่วงที่2ครับ